จังหวัดกาญจนบุรีนำประชาชนร่วมทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร สิบสาม ตุลาคม ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีนำประชาชนร่วมทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร สิบสาม ตุลาคม เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์มีต่อปวงชนชาวไทยอย่างหาที่สุดมิได้ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ศาลา หกสิบ พรรษามหาราช อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี ร้อยโททศพร ชัยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พร้อมด้วยนายกองเอกพงศธรศิริสาคร นายชำนาญชื่นตา นายรณภพเวียงสิมมา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ สมาชิกสมาคมแม่บ้านมหาดไทย จังหวัดกาญจนบุรี และประชาชนชาวจังหวัดกาญจนบุรี เข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก จังหวัดกาญจนบุรี คณะสงฆ์และประชาชนชาวจังหวัดกาญจนบุรี ได้ประกอบพิธีทำบุญบำเพ็ญกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร สิบสาม ตุลาคม โดยได้ร่วมกันประกอบพิธีสงฆ์และตักบาตรพระสงฆ์จำนวน แปดสิบเก้า รูปเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล พร้อมทั้งเพื่อให้ประชาชนได้ร่วมกันน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระองค์ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยมาโดยตลอด ระยะเวลาที่ทรงครองราชย์ตลอดเวลากว่า เจ็ดสิบ ปี แห่งรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระองค์ทรงทุ่มเทกำลังพระวรกายและกำลังพระสติปัญญาปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อประโยชน์สุขแห่งปวงพระสกนิกรชาวไทย มีโครงการพระราชดำริน้อยใหญ่ก่อให้เกิดประโยชน์แก่ประเทศชาติ ทั้งได้พระราชทานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเป็นแนวทางให้อาณาประชาราษฎร์ได้ดำเนินชีวิต โดยใช้ความรู้และสติปัญญาเป็นภูมิคุ้มกัน อีกทั้งยังก่อให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนของประเทศต่างๆที่ได้น้อมนำแนวทางพระราชทานไปปฏิบัติ พระเกียรติคุณแผ่ไพศาลขจรขจายไปทั่วทุกทิศานุทิศ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรทรงมีพระอาการประชวรได้ทรุดลงอย่างหนักตามลำดับตนเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยห้าสิบเก้า สำนักพระราชวังออกแถลงเรื่องพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์ สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร สวรรคตด้วยพระอาการสงบณโรงพยาบาลศิริราช เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบสองนาทีของวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สิริพระชนมพรรษาปีที่ แปดสิบเก้า ทรงครองราชสมบัติได้ เจ็ดสิบ ปี สี่ เดือน สี่ วัน วันที่ประชาชนทั่วประเทศต่างโศกเศร้าเสียใจ และอาลัยต่อในหลวงรัชกาลที่เก้า ผู้ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทย ถือเป็นความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของปวงชนชาวไทยทั้งประเทศ ทั้งนี้คณะรัฐมนตรียังมีมติกำหนดให้วันที่ สิบสาม ตุลาคมของทุกปีเป็นวันหยุดราชการ เพื่อให้ประชาชนน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ News ยี่สิบสี่ ปรีชาไหลวารินภาพข่าว นิราทิพย์ศรีรายงาน